กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง เป็นคนมักม่วน ว่างบ่ได้เจ้าเมืองสิพาปวงประชาราษฎรจัดกิจกรรมแบบม่วนๆ มื้อนี้คือกัน เจ้าเมืองก็มาเปิดงาน งานตดแข่งกัน ยาแม่เพิ่นก็มานำเด้ ย่างย้อนแยะแยะมานำก้น ยาพ่อเจ้าเมืองก็ขาทกๆ ดอก มื้อนั้นคนก็หลาย อั่งหนาฝาคั่ง เจ้าเมืองมาฮอดก็เปิดงาน มื้อนี้สิจัดแข่งตด <laughs> ให้ชาวบ้านชาวเมืองเฮาดมซอยกัน โอ้ ฟัง เบิ่งพร้อม ผู้ใดตดแฮง ผู้นั้นชนะ สิได้รับรางวัลเงิน 1 บาท ยาพ่อเจ้าเมืองนี่ก็อารมณ์ดี ยาแม่เพิ่นก็อารมณ์ดีคือกัน ยิ้มเปื่อยเปื่อย ปีนี้แข่งตด ปีหน้าสิแข่งนมยาน พ่อพญาว่า ไทบ้านชาวเมืองหัว พอใจหลาย กติกาก็บ่มีหยัง สิตั้งเทียนไว้ ผู้ใดตด ผู้ใดตดแฮง เทียนดับหลาย ผู้นั้นชนะ เอา นักกีฬาตดทั้งหลาย ให้เตรียมพร้อม ว่าแล้วเจ้าเมืองก็สั่งทหารจุดเทียน สั่งให้นักกีฬาตดทั้งหลายเตรียมพร้อมแข่งขันได้แล้วบาดนี้ ทุกผู้ทุกคนก็เตรียมตัว ถ้าเบิ่ง ทุกคนเตรียมพร้อม เริ่มงาน พอแต่เริ่มงานบาดนี้ นักกีฬาตดคนแรกก็ออกมาแล้วบาดนี้ ยาพ่อเจ้าเมืองก็พอใจหลาย ยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อยครับยาแม่ ชาวบ้านชาวเมืองก็โอ้ย ม่วนนำกันเบิด ถวายบังคมแล้วพ่อพญาก็ถาม หมอนี่กินอีหยังมาแน่ ไล่บ่เบิดดอกกะหน่อย หลายคัก บ่ได้ตดได้ฉี่มาจักมื้อแล้ว 3 เดือนแล้วครับ บ่ทันตดบ่ทันฉี่ จนสิลงไฮ่ลงนานี่ กั้นไว้ จนว่าฮอดมื้อมาแข่งนี่ละข้าน้อย โห บ่มันฉี่เป็นก้อนหินแล้วบ่ปานนี่ พอตาสัมภาษณ์แล้ว เจ้าเมืองเพิ่นก็บอก ไป มานี่ ไปตดให้เบิ่งมันก็ได้ไป เพิ่น ข้าน้อย เพิ่นว่าแล้วก็เริ่ม อ่ะ ไปค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวตดสิฟิว ท่าน เฮ้ย มันสิฟิวเลยเด้ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่าน ใจเย็นๆ ท่าน เอ้า นี่หันหน้าไปทางทิศพุ้น ท่าน โอ้ย อย่าติงแฮงไหนนะ มันสิหยอด โอ้ย ตัว ตั้งท่าดีๆ ตั้งท่าดีๆ มันจังตกไกล แน่ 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 มึงจะกองมาทางพี้ กองดากมาทางเทียนพุ้น คนก็หัวว่าคน ยามคอเบิ่งก็ท่าเบิ่งจนที่ศูนย์แล้วล่ะ ห่วย ยามใดมึงสิตดอยู่เนี่ย เอาเด้อ บาดนี้เด้อ ท่าน กัดแข้ว ยุ่มหูขี้ เบ่งใส่คักๆ โลด ทุกคนเงียบ เพื่อสุขภาพปิดดังทุกคนเด้อ ถ้าบักโดนบาดดิทั้งหัวทั้งเหม็น ถ้ากินมันสิเหยบาดนี่ฮะ เหม็นมันได้ก็บ่ดียาพ่อกับยาแม่ม่วนเสย ฮะ พอได้กินเหยบาดดิ <coughs> ตดหมาบ่แดก ถือตะกินน้ำไม่สม เออม่วนขนาดม่วนเสยยาพ่อเจ้าเมืองก็เลย ยาแม่กับพ่อกันล่ะอ่ะวันนี้ นักกีฬาตดคนต่อไป เข้ามาท่านห้วยว่ามันขี่ยอดแล้วมันก็ถือกินวะ นักกีฬาเข้ามากอะรายงานตัวแล้วบาดนี่ เป็นจังไดหมอเนี่ยท่านโอ้ยเว้าหยังบ่ได้หลายดอกอันหน่อยพวกอาที่ขี้แตกท่าน เจ็ดมือ กินแต่ไข่ห่างๆกับไข่เน่าท่าน เบิดสามหั่งแล้วท่าน ว่าแล้วเนี่ยพอเจ้าเมืองคนก็สั่งตดท่านตัว ว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องเขาเจ้าทาดมท่านโอ้ทาเบิ้ง เอาตั้งใจดีๆเด้อมึงท่าน เอาทุกคนเงียบ ปิดดัง เอาคนต่อไปโดยกันหน่อย เข้ามาได้ นักกีฬาตดออกมาแล้วบาดนี่ย่างได้ดีแน่มึงจะลวดไล่หลายบักฮานี่ ไหนไงเฮ้ย มากขนาดนี้ ไอ้บ้านว่ากันหัวขวัญบาดนี่เอ้า มันเคยมาแล้วว่ามันที่เท่านี่ท่านแม่นขน่อยท่านค่ายตดของขน่อยตรงสองคนขน่อยโอ้มีหลายรุ่นที่ท่านโดยขน่อย เอา ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฝ้าตดให้พี่น้องเบิ้งท่านทั้งนี้ก็อยากดมท่านโอ้ โดยขน่อย ว่าแล้วครับไปเฮ้าท่านไปตดท่าน คนสุดท้ายเราเด้บาทนี่ ไทบ้านได้เมืองก็บ่ยอมหนีเอาเฮ้ยอย่ากวางแห้งไรท่านมันสิฟิวก่อนท่าน เฮ้ย ยับไปพุ่นไปหยังล่ะเฮ้ยท่าน เฮ้ยยับไปใส่อยู่นี่ไม่หยังอีกบาทดิ มีปัญหาหยังบาทเดี๋ยวจะลวดไล่เด้อโอ้ยย่านตดไปดีมันบ่ดับตะเทียนแล้วขน่อยท่านผมย่านคันแท้ขาดน้ำแม่ท่าน โอ้ยคุยตายมึงเขาบอกฮาเฮ้ยท่าน เฮ้ยยับไปพุ่นได้ว่าเขาหน่อยท่านไปยับไปทางหน้าพุ่น คุยแจบมึงเนาะนี่ มาดลวดไล่อีหลีมันเนาะนักตดกีฬาตดพุ่นนี่ว่าแล้วกับ กองดากวาดลวดไล่แล้วบาดนี่ แน่ มึงจะเฝ้าให้มันฟิวออกมา เอาทุกคนท่านเตรียมตัวท่านใจเย็นลูกใจเย็น เงียบ หนึ่ง สอง สาม ปิดดังทุกคนท่าน
ตดบักนี้ทั้งแฮงทั้งเหม็น มีตอนพร้อม
หึ ท่าน ห่วยห่า ท่าน หัวเหม็นยังดมอยู่ เจ้าเมืองก็ได้ โอ้ย ตดตอน บ่ไหวแล้ว ตดตอน บ่มีการตัดสิน ปิดการแข่งขัน เจ้าเมืองสั่งปิดการแข่งขัน ลุกไปเฒ่า ฮะ เฮียนไผเฮียนมันบัดนี้
หัวจะเจ็บแล้ว